โมดูล 5 การจัดการกับความท้าทายและปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานในยุคดิจิทัล การจัดการกับความท้าทายที่เกิดขึ้น จากการทำงานในยุคดิจิทัล การทำงานในยุคดิจิทัลมาพร้อมกับความท้าทายที่มากมายที่ต้องจัดการ เช่น การรักษาความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว การจัดการกับข้อมูลจำนวนมาก และการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ นี่คือเคล็ดลับบางอย่างที่อาจช่วยคุณได้ 1. การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ความท้าทายที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ในเส้นทางการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล คือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงภายในวัฒนธรรมองค์กร บุคลากรและผู้นำต้องมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ด้านดิจิทัล ส่งเสริมความคิดที่ยอมรับนวัตกรรม และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การต่อต้านทางวัฒนธรรมไม่ได้เกิดจากบุคลากรเพียงไม่กี่คนที่ไม่พอใจเท่านั้น แต่ยังเกิดจากทัศนคติที่หยั่งรากลึก ที่ต่อต้านสิ่งที่ไม่คุ้นเคย บุคลากรอาจกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก กังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของงาน หรือเป็นแค่รู้สึกสบายใจกับกิจวัตรประจำวัน วันที่คุ้นเคยมาหลายปี การโน้มน้าวให้พวกเขาเชื่อว่าการปฏิวัติทางดิจิทัลไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่เป็นโอกาสจึงเป็นสิ่งสำคัญ วิธีแก้ปัญหา การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการต่อต้านและการยอมรับ การสื่อสารเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลง ประโยชน์ที่ได้รับ และการสนับสนุนที่มีอยู่อย่างโปร่งใส มีส่วนร่วมในการสนทนาอย่างเปิดเผย พูดถึงข้อกังวลและตอบคำถาม เพื่อคลี่คลายความลึกลับของกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล แรงต่อต้านมักเกิดจากการขาดความเข้าใจ หรือความกลัวต่อความไร้ความสามารถเมื่อเผชิญกับเทคโนโลยีใหม่ การจัดโปรแกรมการฝึกอบรมที่ครอบคลุม และโครงการพัฒนาทักษะไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในเส้นทางดิจิทัลอย่างแข็งขันอีกด้วย 2. บุคลากรที่พร้อมปรับตัวและเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลครั้งใหญ่ การมีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ ถือเป็นสิ่งสำคัญ น่าเสียดายที่องค์กรหลายแห่งต้องเผชิญกับความท้าทายที่น่ากลัว จากการขาดแคลนบุคลากรและช่องว่างทักษะของเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความต้องการทักษะด้านดิจิทัลมักจะสูงเกินกว่ากลุ่มบุคลากรที่มีทักษะเพียงพอ องค์กรต่างๆเผชิญกับความท้าทายในการสรรหา รักษา และยกระดับทักษะบุคลากรด้วยความเชี่ยวชาญที่จำเป็นในด้านต่างๆ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล ปัญญาประดิษฐ์ และความปลอดภัยทางไซเบอร์ วิธีแก้ปัญหา องค์กรต่างๆจำเป็นต้องกลายเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากร การลงทุนในการฝึกอบรม และพัฒนาโปรแกรมการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้บุคลากรมีทักษะดิจิทัล ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา หลักสูตรออนไลน์ หรือโปรแกรมการฝึกอบรมภายในองค์กร ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการรับรอง เข้าร่วมเวิร์กช็อป และมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่ยังช่วยให้บุคลากรสามารถมีส่วนร่วมในทักษะดิจิทัลได้อีกด้วย นอกจากนี้บุคลากรที่มีความสามารถไม่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรประจำทั้งหมด การนำเอารูปแบบของบุคลากรที่มีความยืดหยุ่น รวมถึงผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานนอกเวลามาใช้ ช่วยให้องค์กรสามารถเข้าถึงแหล่งรวมความเชี่ยวชาญด้านดิจิทัลที่หลากหลาย 3. การบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลใหม่กับระบบเดิมที่มีอยู่ องค์กรต่างๆ มักพบว่าตนเองต้องดิ้นรนกับความซับซ้อนในการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลใหม่กับระบบเดิมที่มีอยู่ ความขัดแย้งระหว่างเทคโนโลยีเก่าและใหม่นี้ สามารถเป็นอุปสรรคต่อเส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลที่ราบรื่น ระบบเก่าที่มักสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีที่ล้าสมัย อาจมีลักษณะยืดหยุ่นและอาจขาดความยืดหยุ่นที่จำเป็นต่อการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของโซลูชันดิจิทัลสมัยใหม่ ปัญหาในการบูรณาการเกิดจากปัญหาความเข้ากันได้ ความซับซ้อนในการโยกย้ายข้อมูล และความจำเป็นในการปรับแต่งอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตาม การละทิ้งระบบเหล่านี้โดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปได้หรือคุ้มต้นทุนเสมอไป วิธีการแก้ปัญหา กลยุทธ์การรวมระบบที่วางแผนอย่างรอบคอบ ถือเป็นสิ่งสำคัญเพื่อลดการหยุดชะงัก และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ก่อนจะดำเนินการรวมระบบ ควรประเมินระบบเก่าที่มีอยู่ให้ละเอียดถี่ถ้วน ระบุจุดแข็ง จุดอ่อน และความเข้ากันได้กับโซลูชันดิจิทัลสมัยใหม่ การประเมินนี้ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในแผนการรวมระบบเชิงกลยุทธ์ ให้แน่ใจว่าเครื่องมือดิจิทัลใหม่สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลกับระบบเดิมได้อย่างราบรื่น โปรโตคอลมาตรฐานและ API แบบเปิด Application Programming Interface มีบทบาทสำคัญในการบรรลุการทำงานร่วมกัน